สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะ Unbox หรือแกะกล่องรองเท้าสองคู่นะครับ ก็คงเห็น ที่หน้าปกไปแล้วว่าเป็นรองเท้าคู่ไหนนะครับ ก็เป็น Hoka Rocket เอ็กซ์ สอง และก็ Hoka Mach X ครับ เดี๋ยวขอเวลาแกะ กล่องแป๊บหนึ่ง อ่ามาแล้ว Hoka สองคู่ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องวางลงข้างล่างนิดนึงครับ ครับสำหรับสองคู่นี้ผมก็เพิ่งสั่งมาเมื่อ ช่วงปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่เองนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขอเริ่มที่คู่ Rocket เอ็กซ์ สอง ก่อนนะครับ เดี๋ยวกล่องไหนเอ่ย อ่าอันนี้ Mach X Rocket เอ็กซ์ สอง ผมสั่งไซส์ สิบ ยู เอส มา อ่า ความยาวก็ ยี่สิบแปด เซนติเมตรครับ อี ยู สี่สิบสี่ อ่ะ เรามาเริ่มที่คู่ Rocket เอ็กซ์ สอง ก่อนนะครับ คู่นี้ทางแบรนด์บอกว่าเป็นรองเท้ายูนิเซ็กนะครับ ก็คือเป็นรองเท้าที่ ใส่ได้ทั้งหญิงและชายนะครับ มี drop ห้า มิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้า สามสิบเอ็ด ส่วนที่ ส้นเท้า สามสิบหก มิลลิเมตรนะครับ ผ้า upper เป็นผ้า mesh ตาข่ายสังเคราะห์ มีน้ำหนักเบานะครับ ส่วนน้ำหนักรองเท้าเดี๋ยวผมขอชั่งดูก่อนว่าได้เท่าไหร่ คู่นี้ผมสั่งไซส์ สิบ ยู เอส ยี่สิบแปด เซนติเมตรมานะครับ สองร้อยสามสิบเอ็ด ข้างซ้าย ข้างขวา สองร้อยสามสิบสอง ก็ประมาณ สองร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง กรัมนะครับ สำหรับไซส์ สิบ ยู เอส เริ่มกันที่ผ้า upper นะครับ ทางแบรนด์บอกว่าเป็นผ้า mesh ตาข่ายสังเคราะห์มีน้ำหนักเบาครับ ก็ทำสีสันมาสวยงามนะครับ ตรงโลโก้ สีนี้เนี่ยที่ผมสั่งมาเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นสีที่สองที่ออกมา หลังจากสีแรกคือสีเขียวคาดเหลืองนะครับ ชิ้นส่วนถัดไปก็เป็นเชือกก็เป็นเชือกแบน แบบธรรมดาก็ ให้มายาวนะครับ แล้วก็ ล็อกข้อเท้า ตรงนี้รูล็อกข้อเท้า ก็น่าจะ ยาวเหลือพอนะครับ ลิ้นเป็นคล้ายๆผ้ายืดครับ ยืดแต่ไม่รู้ว่าตรงนี้ตรงขอบตรงนี้จะบาดไหมนะ ค่อนข้างคมนิดๆ ก็ต้องลอง วิ่งดู นวมล็อกข้อเท้าก็ ล็อกแค่ด้านข้างนะครับ ซ้าย ขวาแต่ตรง ตรงกลางด้านหลังไม่มี เนี่ยที่ไอสิ่งที่ผมกลัวก็ ไม่แน่ใจไอ้ตรงเนี้ย มันจะบาดข้อเท้าไหมนะครับ ก็ต้องลอง วิ่งแบบ สวมถุงเท้าข้อสั้นดูว่าเป็นไงบ้าง โฟม midsole รุ่นนี้เห็นว่าเป็น Pebax นะครับ แบบเต็มผืนเป็น Pebax สองชั้น แล้วก็ ตรงกลางมีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ ยาวเต็มผืนหนึ่งแผ่น นะครับ ชิ้นส่วนอื่นๆก็ ดูดีครับ insole ถอดได้ไหม อ่ะ insole ถอดไม่ได้อีก insole ติดกาวยึดติดกับ พื้นรองเท้าข้างในครับ พื้นเอาโซทางแบรนด์บอกว่า เพิ่มความทนทานนะครับ รุ่นนี้เขาพัฒนาให้ พื้นมีความทนทานขึ้น อันนี้เป็นแผ่น คาร์บอนหนึ่งแผ่นก็มีโลโก้ด้านล่างทำออกมาสวยครับ โฟม midsole ก็ นุ่มดีนะครับ คือรุ่นนี้ผมเคยลองไป สวมที่ช็อปละ แต่ยังไม่ได้ซื้อตอนนั้นเมื่อสัก สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือช่วง ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ ไปลองดูที่ช็อปลองสวมที่ช็อปก็รู้สึกว่านุ่มมาก แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็รอจน ช่วงปีใหม่เนี่ย พอดีว่าทางร้าน ยู บี Runner ลดคู่นี้ จากราคาป้าย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมได้มาในราคา ประมาณ หกพันสามร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มแล้วก็ ซื้อช่วงปีใหม่แล้วก็ได้ ลดหย่อนภาษีด้วยนะครับ ผมขอใบกำกับภาษีมา อ้อผมมีข้อมูลจากทางแบรนด์นิดนึงคือ เทคโนโลยีที่เขาใช้ในรุ่นนี้มีชื่อว่า Early Stage Meta Locker นะครับ เขาบอกว่าช่วยให้ วิ่งลื่นไหล smooth ขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ smooth ยังไงเดี๋ยว ต้องไปลองวิ่งดูนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยี เดิมของเขาคือ Pro Fly X ก็บอกว่ามันช่วยรองรับแรงกระแทกและเพิ่มแรงในการออกตัวนะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปลองวิ่งดู อ่า เก็บไว้ก่อนคู่นี้ อ่ะ ต่อไปคู่นี้ Hoka Mach X มา มาดูกัน สำหรับข้อมูลคู่นี้ ทางแบรนด์บอกว่าไม่ได้เป็นรองเท้ายูนิเซ็กนะครับ คือเป็นรองเท้าแยกเพศมี ของผู้หญิงและก็ของผู้ชายแยกกันนะครับ drop ก็เป็น ห้ามิลลิเมตร ช่วงหน้าเท้า สามสิบสี่ ช่วง ส้นเท้า สามสิบเก้า นะครับ คือมี drop ที่เท่ากับ เจ้าตัว Rocket X สอง นะครับ แต่ว่ามีความสูงของรองเท้าสูงกว่านะครับ มีความสูงที่สูงกว่าอยู่ สามมิลลิเมตรนะครับ Upper เป็นผ้าแจ็คการ์ด ก็มันไม่เหมือนกับของตัว Rocket X สอง นะครับ อันนี้ อันนี้จะมีความเป็น ตาข่าย คือเป็นผ้าตาข่ายเลยแหละ จะมี ลักษณะเป็นตาข่าย ส่วนอันนี้เป็นผ้าแจ็คการ์ด ก็ดูดูคล้ายๆผ้าเมชนะครับ มีความเนียน กี่ชั้นว่า ชั้นเดียวครับ เป็นผ้าชั้นเดียว เดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ เอาข้างซ้ายก่อนละกันครับ ข้างซ้ายประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสาม กรัม ส่วนข้างขวา ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม ก็อยู่ราวๆนี้ครับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม สองร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม ของน้ำหนักเจ้าตัวนี้นะครับ ก็มีน้ำหนัก เยอะกว่าตัว Rocket X สอง เมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวขอชั่งวัดกันแป๊บหนึ่ง ขอเทียบกันแป๊บหนึ่ง อ่า อันนี้สองอาตีว่าสองเจ็ดสาม อันนี้สองสามหนึ่ง ก็ คู่นี้เบากว่า สี่สิบสอง กรัม อาตีว่า สี่สิบ กรัมนะครับ ข้อมูลที่ ผมมีคือคู่นี้มันจะเป็นโฟมสองชั้นประกบกัน ชั้นบนก็จะเป็นโฟม พีบ้านะครับ คือเป็นโฟม top ของแบรนด์ ส่วนด้านล่างเป็น อี วี เอ ครับ แล้วก็ เสริมด้วยแผ่น พี แบ็ก นะครับ ยาวเต็มผืน หนึ่งแผ่น แล้วก็ข้อมูลที่ ผมได้รับมาคือรองเท้ารุ่นนี้ เขา ปรับแต่งจากรุ่น Mach ห้า หรือ Mach ไฟว์ นะครับ ให้มีความใกล้เคียงกับรองเท้าแข่งมากขึ้น แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาลง พอดีผมก็ไม่ได้ใช้ รุ่น Mach ด้วยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าน้ำหนัก ของรุ่นนั้นเป็นยังไง เทคโนโลยีที่ใช้ในรุ่นนี้ ก็มี Early Stage Meta Rocker ก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในตัว Rocket เอ็กซ์ ทู นะครับ แต่เขาบอกว่า มีความโค้ง น้อยกว่า Rocket เอ็กซ์ ทู ไม่รู้จะ ไม่รู้จะเทียบยังไงดี เดี๋ยวต้องลองวิ่งดูว่ามันใกล้เคียงไหม คู่นี้ดีกว่าไหม หรือ ยังไง คู่นี้จะ ไหลกลิ้งดีกว่าไหม ก็เดี๋ยวต้องไปเทสดูนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำรีวิว ให้ได้ชมกัน ราคาป้ายของคู่นี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมได้มาในราคา ประมาณ สี่พันสองร้อย ครับ ก็ลด รู้สึกจะลดมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ สั่งมาพร้อมกันกับ Rocket เอ็กซ์ ทู ส่วนสเปคคร่าวๆก็ เชือก เชือกก็ ต่างกันนะ เชือก อันนี้จะมีความเป็นผ้ามากกว่าครับ อันนี้จะมีความเป็น เหมือนวัสดุพลาสติก เหมือนเหมือนผ้าผสมพลาสติกนะครับ แล้วก็ลิ้นรองเท้าก็เป็นแบบบางเหมือนกัน เหมือนกับ Rocket เอ็กซ์ ทู อ่ะ เอามาเทียบกันเลย อันนี้ อันนี้ ช่วงนี้ช่วงขอบจะเป็น เหมือนยางอะครับ แล้วก็ ขอบค่อนข้างคมนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะบาด เสียดสีข้อเท้าไหม เดี๋ยวต้องลองดู ส่วนอันนี้ก็ อ่ะ เป็น เป็นผ้ากำมะหยี่ครับ เป็นผ้ากำมะหยี่บาง น่าจะไม่มีปัญหา อันเนี้ยไม่ น่าจะไม่มีปัญหา แต่อันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามีปัญหาไหม ครับ ชิ้นส่วนอื่นก็ Insole ถอดได้ไหม อ่า insole ถอดได้ insole โอ้ค่อนข้างหนานะครับผมว่าประมาณ ผมว่าประมาณ มีสี่มิลสี่มิลได้เป็น คล้ายๆ ฟองน้ำนะครับ นุ่ม นุ่มตรงนี้มี ตรงนี้มีรูระบายอากาศ น่าจะดีถ้ามีรูระบายอากาศด้วยเพราะว่าถ้าหนาแบบเนี้ย กลัวมันจะร้อนเท้านิดๆเพราะบางคู่ แผ่น insole ลักษณะนี้เลยเป็น ฟองน้ำหนาหนาประมาณเนี้ย แล้วไม่มีรูระบายอากาศ มีปัญหาเรื่องระบายความร้อนนิดหนึ่ง คู่นี้ต้องเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปลองดูว่า จะระบายอากาศได้ดีไหม อ่ะ อ่ะต่อไปก็เป็น ส่วนล็อกข้อเท้าส่วนล็อกข้อเท้าก็เหมือนรองเท้า daily นะครับคือ ค่อนข้างหนาและก็นุ่มนะครับ ก็มี โครงพลาสติกแข็งๆ ช่วงนี้นะครับ อย่างอื่นก็ มีรู สำหรับ ร้อยเชือกล็อกข้อเท้า มาให้ตามปกติ นะครับ ตรงนี้ทำ ลวดลายสวยนะครับเป็นโลโก้สีรุ้ง สวยดีครับ พื้นเอาโซทางแบรนด์บอกว่ารุ่นนี้พัฒนา มาให้มันทนทานขึ้นนะครับ จาก อ่า Mach Five หรือ Mach ห้านะครับ ก็ต้องลองวิ่งดูอีกเช่นกันว่าจะทนไหม อ่า อ่านี่เป็นแผ่น อะไรนะเขาบอกว่าเป็นแผ่น Pebax ก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงกับแผ่นคาร์บอนนะครับ เขาบอกว่าไม่ใช่แผ่น คาร์บอนมันคือแผ่น Pebax ก็ต้องลองวิ่งดูครับว่าจะให้ feel ยังไง แต่เขาบอกว่า รุ่นเนี้ยทำมา simulate หรือ ทำมาให้ใกล้เคียงกับรองเท้าแข่งมากที่สุดนะครับก็ต้อง ไปวิ่งจับ feel ดูนะครับว่า ตาม ว่าได้ feel ตามที่เขาบอกไหม โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็น่าจะมี เท่านี้เป็นการ unbox แกะกล่องรองเท้าที่ ผมเพิ่งซื้อมาในช่วง สัปดาห์นี้ครับแล้วก็ น่าจะได้รีวิวเร็วๆนี้ก็คงวิ่งเทียบกันสองคู่เลยครับ โอเคครับแล้วพบกันในคลิปรีวิวจริงครับสวัสดีครับ